เฉียบ
มันจะอ่านแต่ละพูดเถอะ
กินไหมนี่สี่ร้อย
จริง
อีบะสี่เต มันเหี่ยวเต
อีกอันนี้
ฮะ
อีกเอ้ยรู้
เนี่ยยังขบว่าไปเอ้ยนี่
อืม
เอ้า
โอ้โห
ตั้งเจ็ดสิบบาทพุ่นแต่มัน
นี่
ซื้อกุ้งมาตำกินเองไม่ใช่นั่นน่ะของพลอย
อ๋อ เออ
มันอยากกินเนาะคอยว่าบ่ เข้าตลาดบ่เขา
เราเองทำ
ไปพลอย
มันมันมันเหนียวใจ
มันอยากกิน
อยากจะ
เดี๋ยวหาแว่นตาก่อน
อันนี้เรื่องพันชมพูพูดไปเลย
พันตุทมให้แต่ว่าเวีย
อันนี้พูดที่ชม ก็ทำพูดเยอะเกลือกช่วงไป
โอ้ยไม่บ่ปรุเสาดนเสาดาวนะกินแล้ว
ก็เลย
เยี่ยกูตัว
ฮะไปทางนู้นไป
นั่งกินไปยาย